อนิจจาพาลังปิยังโหนติ เทวดาปัตตยังนามามิหัง พุลเลพุลเลเตเชนะชัยยะมังคลัง เอา คลิปนี้นะครับ ปู่เยี่ยมสิพามาชม อีกสูตรหนึ่งนะครับ สรุปออกมาแล้วนะครับ สิได้เลขอยู่เลขวิ่งนะครับอยู่ สามสี่หก นะครับในงวดนี้สามสี่หก ถ้าหลักสามมา เบิ่งสามนะครับ มีสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า เราเอาแค่ ช่องนี้นะครับ หลักสี่มาสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า สี่ศูนย์ เอาเฉพาะช่องนี้ครับ หลักหกมาหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเอาเฉพาะช่องนี้ครับ ถ้าเรากลับเลข ช่องนี้สามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสาม สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ อืม เลขตัวตั้งนะครับห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ ใช้วันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสี่นำมาคำนวณนะครับ เจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ดสองเก้าเลขล่างนะครับ เราตั้ง หลักเจ็ดนะครับห้าเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดก็ตั้งเจ็ดตั้งกลุ่มเลขซะก่อนนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าพอเราตั้งกลุ่มเลขแล้ว นะครับทางนี้จะเป็นเลขวิ่งนะครับวิ่ง เลขวิ่ง หลักสิบบวกหนึ่งนะครับ สองสามสี่ห้านี่เป็นเลขวิ่งนะครับ หลักร้อย บวกด้วยสาม คงที่นะครับ แปดศูนย์สองสี่นี่นี่ก็ต้องมาตัวหนึ่งนะครับ อ่าหลักสิบบนนะครับบวกหนึ่ง สองสามสี่ห้านี่ก็ต้องมาตัวหนึ่งนะครับ หลักสิบล่าง หลักสิบล่างบวกด้วยสี่คงที่นะครับ ก็จะได้หกเจ็ดแปดเก้านะครับ หลักสิบหลักหน่วยล่างนำมาวีกันนะครับ สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดก็ สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่นี่ก็เป็นเลขวิ่งนะครับ เอาเลขวิ่งทั้ง หนึ่งสองสามสี่หลักเนี่ยมาจับ ว่าตัวไหนมามากที่สุดนะครับปรากฏว่า ชนกันที่สามมากที่สุดนะครับ ชนกันที่สาม เลขตั้งหลักก็จะไปสัมพันธ์กับ เลขตัวตั้งนะ กลุ่มนี้กลุ่มนี้นะก็จะสัมพันธ์กันอย่าง อย่างอย่างดีเลยนะครับ อืมเจ็ดศูนย์สามหกเก้าสองห้าแปด นะครับ สี่เจ็ดแปดหนึ่ง นะครับก็เหมือน รหัส สามแล้วครับ อ่าเลขฝั่งหนึ่งจะอยู่ทางด้านนี้เลขฝั่งหนึ่งจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ แต่เราจับเลขวิ่ง ได้แค่สามกับหก ต้องมาตำแหน่งนี้แน่นะครับ พอประกบคู่แล้วก็ไล่ได้หลักเลขนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้มีที่มาที่ไปนะครับผม ในการคำนวณ ตัวเด่นที่สุดนะครับ ผมจะทำตัวเด่นที่สุด เด่นที่สุดก็คือสามครับ สาม เอาหลักเดียวก็ได้สามนะครับ คงไม่เคลื่อนย้ายไปหลักอื่นนะฮะ หรือไม่ก็ไอตัวเด่นตัวที่สองที่ชอบก็คือหก สี่ยังจะเป็นรองซะด้วยนะครับ สี่แปดสี่เก้าเนี่ยยังจะเป็นเลขรองมารองนะครับ สามเจ็ดสามแปดเนี่ยเป็นตัวเด่นเลยนะครับ เด่นที่สุดก็คือ สามเจ็ดสามแปดกลับเองนะครับ อ่าหกศูนย์หกหนึ่งก็เป็นตัวเลขที่เด่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเลขผมรักในใจมากที่สุดสามเจ็ดสามแปดครับ สามเจ็ดสามแปดตัวนี้ นะครับผม อาจจะทบทวนให้ดูนะครับว่า วันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่เลขจะมาตัวไหนนะครับผม คำเตือนครับ เฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ใช้ในการวิจารณญาณนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม